สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมช่องป้าแต้ story นะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะเป็นบอนป้ายนะคะ มีชื่อว่าบอนสีท้าวกบิลพรหมนะคะเพื่อนๆ นะคะ ซึ่งเป็นบอนไทยแท้โบราณนะคะอ่าเป็นบอนไทยแท้โบราณของเรานะคะอ่าหายากน่าสะสมนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเป็นบอนป้ายนะคะเพื่อนๆ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของบอนสีท้าวกบิลพรหมกันเลยนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีใบนะคะที่อ่าเดี๋ยวนะคะหาแสงสักนิดนะคะ อ่าจะมีใบนะคะ พื้นใบเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะป้าย ป้ายเป็นสีชมพูนะคะ นะคะ แล้วก็หูของใบตรงนี้จะเป็น ลักษณะเว้านะคะ เว้าแล้วก็หยักจนถึงสะดือนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ ตรงที่เว้านี้นะคะ ตรงขอบนะคะ จะเป็นสี แดงเข้มเลยนะคะ สีแดงเลือดหมูเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลักษณะของหูใบก็จะเป็นลักษณะ เว้าตรงนี้นะคะ แล้วก็หูใบก็ขึ้นไปลักษณะมนอย่างนี้นะคะ หูใบก็ค่อนข้างจะสูงนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นใบรูปหัวใจนะคะ ปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นบอนป้ายนะคะ เป็นบอน หายากตัวหนึ่งนะคะสำหรับท้าวกบิลพรหมนะคะเพื่อนๆนะคะ ซึ่ง จะมีบอนสีท้าวกบิลพรหมที่ไม่ป้ายนะคะ คือเขาแผลงนะคะ ก็คือไม่ป้ายก็คือจะเป็นสีเขียวล้วนก็มีนะคะเพื่อนๆ ราคาก็ค่อนข้างจะถูกลงนะคะ ถ้า ฟอร์มกอไหนที่เขาไม่ป้ายนะคะ แต่สำหรับฟอร์มนี้ป้ายมาอย่างสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ สีของลำต้นของท้าวกบิลพรหมนะคะ ก็จะเป็น สีดำนะคะ เห็นไหมคะ หลอดใหม่กำลังแตกหลอดเลยนะคะ ป้ายมาแล้วค่ะ แดงแปรดมาเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้าฟอร์มกอไหนป้ายนะคะ ทุกใบก็จะป้ายเห็นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นใบเก่านะคะ ใบแรกนะคะ เดี๋ยวก็ทิ้งใบแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ใบเล็กนี่ก็ป้ายนะคะเพื่อนๆ อันนี้ป้ายค่ะ แต่ว่าป้ายน้อยนะคะสำหรับใบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบ อ่าเก่าแล้วนะคะแรกๆค่ะก็ป้ายมานะคะแล้วแต่ว่าเขาจะป้ายตรงไหนนะคะอันนี้ป้ายตรงนี้นะคะตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆนะคะลักษณะหลังใบของท้าวกบิลพรหมนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเส้นกระดูกที่เป็นอ่าสีขาวสีเขียว อ่าตามใบของเขานะคะแล้วก็จะมองเห็นรอยป้ายสีชมพูนะคะอ่าผ่านทะลุหน้าใบมาเลยนะคะ นะคะ เส้นกระดูกของเขาก็เป็นสีเขียวนะคะเส้นกระดูกและล่างแห เห็นไหมคะ นะคะเป็นบอนที่น่าเก็บตัวหนึ่งนะคะสำหรับท้าวกบิลพรหมนะคะเพื่อนๆ อ่าซึ่ง เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะราคาค่อนข้างจะ อ่าแรงเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ค่อนข้างหายากนะคะเพื่อนๆ อ่าแต่ตอนนี้ก็เริ่มจะหาซื้อหาเก็บกันได้บ้างแล้วนะคะเพราะว่าราคาก็ ค่อนข้างที่จะจับต้องได้แล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพาเพื่อนๆมารับชมแล้วก็มารู้จัก ความสวยงามนะคะของบอนสีท้าวกบิลพรหมนะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ความรู้แล้วก็ประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ คอยติดตามรับชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ